ถามกันมาเยอะเลยนะครับ รถเก่ามากแล้วพ่นได้ไหม คันนี้เลยตัวอย่างที่ดี พี่เมธจากบ้านซ่องเอา Toyota Tiger คันนี้อายุ ยี่สิบ ปีนะ ก็เอามาให้เราดูแลปกป้อง เพราะพี่แกกะว่าใช้ยาว ก็ติดตามเพจมานานนะครับ สามสี่ เดือนกว่าจะได้คิว ซึ่งวันนี้ก็ได้คิวของพี่แล้ว สังเกตนะครับ ช่วงล่างเนี่ย ที่ให้ดูตะเกียไม่มีผุเลยนะ แต่ว่าสนิมพวกผิวตามรอยต่ออะไรพวกเนี้ยมีมีให้เห็นอยู่แล้ว มัน ยี่สิบ ปีแล้ว ถ้าจะบอกไม่มีเลยก็คงไม่ใช่ แต่แกดูแลดีจริงๆนะครับ จุดที่แกตัดสินใจว่าจะเอามาให้เราดูแลป้องกันสนิมเนี่ย เพราะว่าแกก้มดูแล้วมันสนิมเริ่มเยอะ ก็เลยเอามาดูแลกันไว้ก่อน จะได้สบายใจหายห่วง รถเก่าๆอ่ะ ถ้าเกิดดูแลดีๆอ่ะ ช่วงล่างดีกว่ารถใหม่ๆอีกนะ ผมจะบอกให้